ผมบอยปืนจีนครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าปัญหา ไม่ใช่ปัญหาหรอกบังเอิญเป็นที่ตัวนี้แหละ Army ตัวนี้น่าจะมีปัญหานิดหน่อย แต่ธรรมดาโดยทั่วไปต้องบอกตัวตัวนี้ว่าโดยทั่วไปไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ใส่ magazine เข้าไปปุ๊บนะครับ ขึ้นสไลด์ปุ๊บกดขึ้นขวาซ้ายยิง สับไม่สับไม่แตกทั้งทั้งที่มีแก๊สอยู่ คราวนี้เรามาดูนี่ลองถอดถอดสไลด์ออกมาก่อนขึ้นสไลด์ไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งนี้นะครับ ครับนะแล้วดันตรงแขวนสไลด์ขึ้นมาปุ๊บดูอะไรนี่นะครับถอดสไลด์มาปุ๊บให้มองไปมองมองไปที่ช่องนี้ครับ เห็นอะไรไหม ปุ๊บธรรมดาเนี่ยโป้งเวลาเราง้างนกใช่ไหมปุ๊บ ไอตัวนี้คือ cut off cut off ปุ๊บไอตัวเนี้ยเข็มอ่ะเห็นไหม เข็มมันไม่ยอมเด้งกลับไปอ่ะแปลว่าผมว่าสปริงน่าจะมีปัญหาน่าจะหลุดนะครับ เดี๋ยวลองถอดดูนะครับ พอเราอย่างนี้ปุ๊บยังไงต่อ hammer ง้างไว้นะครับ เลื่อนนกไปที่ safe นะครับ ต้องง้างนกก่อนนะถึงจะเข้า safe ได้นะครับ แล้วก็ดันดึงออกมานะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับ เรามาค่อยค่อยๆไล่ไปนะครับปุ๊บ มาจากนั้นมาต่อหมุดตัวนี้ต่อหมุดตัวนี้นะครับ นิดนึงนะครับปุ๊บ เดี๋ยวเอาไอตัวตรงก่อนต่อนี้ วันนี้เราจะไปค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับปุ๊บ ตัวนี้เคย เหมือนจะเคยโดนถอดเอ๊ะไม่ใช่นี่หว่าโอเค ดันหมุดนี้ออกมาปุ๊บดันไอตัวดันดัน hammer ตัวนี้ออกมานะครับปุ๊บจากนั้นนะครับ นี่ง้าง เอาตัวหลังอ่อนออกมานะครับเอาเอาไอตัว แหนบสามชายออกมานะครับจากนั้นนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะมีใช้ไขควงหนึ่งตัวขันออกนะครับ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บขันออก นะครับ นะครับขันขันเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับปึ๊บจากนั้นนะครับตรงนี้ใช้หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมขันออกมานะครับ เหลี่ยมหนึ่งตัวขันออกมานะครับขอไปเร็วนิดนึงมือถือแบตจะหมดแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ ขันออกมานะครับ เนี่ยเนี่ย ก็คือแทบจะแกะทั้งตัวแต่ว่าบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าคุณศึกษานะครับมันพอเห็นปุ๊บมันไล่มันไล่ระบบได้หมดไงนะเอาหกเหลี่ยมเอามาปุ๊บนะครับแล้วก็หมุดสองตัวนี้นะครับ นี่ดันออกจากข้างนี้นะครับใช้หมุดสองตัวนี้กดชัว ชัวนะระวังระวังนะหลุดออกมาแล้วอ่า เจ้าตัว cut off cut off นี่อยู่ข้างนี้นะครับ จะไปจะไปเร็วนิดนึงจะบอกนิดนึงนะครับถ้าใครยังไม่คล่องนะครับกลับไปดูวิธีการถอดก่อนนะครับจริงๆไอไอการถอดผมจะมีที่สอนถอดละเอียดอยู่นะ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยววันหนึ่งขอลงข้างล่างก่อน นะครับ ตัวนี้เหมือนกับบางคนเขาเรียกไม่เข้าสารนะผมก็ไม่รู้บางคนเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้นี่ปึ๊บนะครับเอ๊ะแต่ตัวสปริงตัวนี้มันมาแปลกนะเดี๋ยวดูเขาดูก่อน ปืนตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าโดนถอดมาหรือว่าโรงงานประกอบมันผิดแต่ว่าจริงๆแล้วโรงงานไม่น่าพลาดขนาดนี้นะ นั่นแหละเอาสปริงนี้ออกมาก่อนแต่ไม่เป็นไรครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งขนมครับ นะออกมาก่อนปึ๊บ ผมว่าสปริงมัน สปริงมันมีปัญหามันมันสั้นอย่างเงี้ย จริงมันต้องยาวกว่านี้นะ เนี่ยสปริงมันน่าจะยาวกว่านี้นะ นิดนึงโอเคเดี๋ยวแก้ให้ไม่เป็นไร นะครับเอา อ่าเจ้าเม็ดข้าวนี่ปึ๊บออกมาบางคนเรียกเม็ดข้าวผมไม่รู้เรียกว่าอะไรตัวเนี้ยแต่ตัวนี้มันจะดันให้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 นกคุณถอยมาแต่ว่าเนี่ยดูดูดูแล้วกันนกเนี่ยเหมือนกับมันผมเดาว่านะ ถ้าสปริง เดี๋ยว ขอก็ไม่ชัดนะคุณได้เห็นชัดไง ไปนิดนึงนะขอเจ้าตัวนี้มา คือผมเคยมีวิธีถอดอยู่ครับเข้าไปดูนิดนึงนะ นั่นแหละมันจะไล่อยู่แถวนี้แหละ ถ้าคุณไล่ได้ปุ๊บมันก็เนี่ยปุ๊บนะดึงนี่ออกค่อยๆยกนี่นะครับยกนี่ออกปุ๊บ ผมเห็นละเห็นอะไรแวบๆ เอาตัวนี้ออกนี่ไงสปริง นี่ไงเจ้าตัวเนี้ย สปริงตัวนี้มันต้องเกี่ยวอยู่นี่มันไม่ได้เกี่ยวอยู่มา ถอดนี่ออกนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมจะพยายามทำให้แล้วกันนะ นี่ตัวนี้ต้องอยู่อย่างนี้นี่นี่ เงี้ยงตัวนี้นะต้องมาเกี่ยวอย่างนี้นี่อย่างนี้นะครับเห็นนะมันจะเป็นอย่างนี้แล้ววิธีใส่นะครับจับเจ้าตัวชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ชิ้นนี้ขึ้นมานะใครเป็นแล้วผ่านได้เลยนะครับ ผมให้คนที่ไม่ค่อยเป็นดู ตัวนี้นะครับเห็นเห็นรูมันไหมรูมันจะเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมี เห็นไหม ลวดตัวนี้อยู่เห็นไหม นี่อยู่นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมโฟกัสก่อน ชิปเนี่ย ลวดตัวนี้นะเราก็ใช้ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่อย่างนี้ มันจะเกี่ยวอยู่เดาว่านะครับถ้าไม่ไปโดนแกะมาก็โรงงานอาจจะทำหลุดนะครับ ตอนประกอบทำหลุดนี่ไง มันจะอยู่ท่านี้มันจะต้องดีดเข้าดีดออกได้เห็นไหม อย่างนี้นะเห็นไหมง่ายทีเดียวเองนะ บางทีต้องต้องสงสารอาหมวยอาหมวยประกอบวันวันหนึ่งเยอะครับนะ ก็ยกยกโทษให้หมวยหมวยสุดสวยที่โรงงาน <laughs> อันหนึ่งนะ อันหนึ่งตึ๊บเจ้าตัวนี้อยู่นี่นะ ปึ๊บนี่เจ้าตัวนี้นี่ นี่อยู่อย่างนี้นะผมผมก็ออกตัวว่าผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าผม อ่าอยู่กับมันเยอะไปหน่อย อยู่บางทีอยู่เยอะกว่าลูกกับเมียอีก <laughs> ลูกเมียบอกอะไรเนี่ยวันวันแกอยู่แต่ปืนทั้งวัน นะอย่างนี้นะปึ๊บ นี้จากนั้นก็ชุดนี้นะครับ เห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะหนูนะเดี๋ยวหนูก็จะยิงได้แล้วนะใจเย็นนะ เดี๋ยวต้องเอาค่าส่วนกลางลูกบ้านไปให้พี่กรรมการที่ดูเรื่องการเงินอีก เออ ไม่อยากเกิดเป็นไอ้บอยเลยชีวิต บอยมัน <laughs> อะไรก็ไอ้บอยนะ นอกวงการก็ไอ้บอยในวงการก็ไอ้บอย มาต่อมาต่อต่อกันนะ เริ่มหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจากนั้นนะครับไม่ต้องตกใจนะเอาชิ้นนี้นะเนี่ยเนี่ยเข้าละเข้าละเห็นไหม จากนั้นชิ้นนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าข้างหลังอย่างนี้นะครับ ตืดนะเห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหม เนี่ยบีบีกันนะง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดเลยโอ้ลืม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  ลืมใส่นี่ที่เราเรียกกันเม็ดข้าวเม็ดข้าวเนี่ยตัวนี้จะอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ใส่นะครับเอาด้านนี้ดันเข้าไปก่อนนะปึ๊บอย่างนี้นะสปริงตามสปริงตัวนี้ผมว่าอืม จริงมันต้องยาวกว่านี้นะ มันเหลือเท่านี้เนี่ย แป๊บหนึ่งนะเนี่ยผมยืดให้นิดนึงละ นั่นแหละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นะตอนนี้ถ้าใครโทรหาผมไม่ติดไม่ต้องตกใจนะ ผมปิดมือถืออยู่ เข้า flight mode จะบินละ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดูอะไรก่อน อืมอามี่มันทำเงี้ยงออกมาอย่างที่คุยกันจริงด้วย ปึ๊บนะ นะ เดี๋ยวนะทีหนึ่งโอเคโอเค ได้ได้เสียได้เสียปึ๊บโช ดีด เดี๋ยวนะ เข็มไม่ดีดกลับอ่าดีดกลับปุ๊บเข็มดีดกลับไหมเป้งเข้าไปเป้งปุ๊บเห็นนะเห็นเข็มผมโผล่ไหมเข็มมาพอกดนี้ปุ๊บเข็มต้องดีดกลับ เดี๋ยวนะปุ๊บ พอง้างมา กดชึบอ่าเข็มดีดกลับอ่าฝันจะได้เสียงนี้เป้งเข้ามาปุ๊บใช่ไหมพอมันสไลด์ถอยไปปุ๊บพอกดนี้ปุ๊บ ได้ยินเสียงไหมเสียงเข็มมันต้องดีดกลับโอเค ได้เสียได้เสียมาใส่นี่เลย นะวันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะ ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งนะ บอกแล้วปืนโอ้ลืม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 ใส่หมุดตัวบนก่อนแล้วก็เอาไอ้นี่นะ cut off เนี่ยนะครับ cut off ใส่ข้างนี้ใส่ไปด้านข้างนะครับ นิดนึงอันนี้อันนี้ไปดูที่ที่ไอ้ถอดประกอบหนึ่งเก้าหนึ่งธรรมดาได้เลยแล้วกันเนาะ อันไอ้ตรงผมนี่ทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่เข้าเอาหมุดออกก่อนลืมเอาหมุดนี้ก่อน หมุดนี้มันขวางอยู่ โอเค หมุดขวางเอาออกก่อนปุ๊บหลังจากตัวนี้เข้าไป แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เอ่อคร่าวๆนะคร่าวๆคร่าวๆนะครับ บอกนิดนึง อ่าเข้าไปละ นะ เข้าไปละนี่นะต้องเข้าไปอย่างนี้นะ เข้าไปแล้วนะโอเค หมุดสองตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งนั่นแหละจริงๆถ้าคุณถอดถอดประกอบทุกวันหรือถอดประกอบบ่อยๆคุณจะคุณจะจำกับมันได้อะไรอยู่ตรงไหนต้องขันอะไรตรงไหนนะมามาเจอกันมาเจอกันนี้ได้เสียได้เสีย นะจากนั้นก็ นี่นะ ไอ้โครงตัวนี้ ขันน็อตเข้าไปนะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ไม่ยากหรอกไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะไม่ยากหรอก ของแค่นี้ผม ก็เรียนรู้จากปัญหาครับ เพราะคุณอุดหนุนผมผมก็มีปัญ <laughs> ไม่ใช่คุณอุดหนุน คุณอุดหนุนผมผมก็มีเอ่อแรงที่มานั่งคอยศึกษาหาความรู้พวกนี้นะ นั่นแหละผมก็ได้ความรู้จากพวกคุณนั่นแหละพวกคุณคนหาปัญหามาให้ผม ผมก็จัดให้อ่าขายหกเหลี่ยมนี่แป๊บนึง โอ้อันนี้มันเบี้ยวไว้เฮ้ย อันหนึ่งอันหนึ่งไม่ใช่หมายถึงหกเหลี่ยมผมอะหกเหลี่ยมผม ผมใช้หลายอย่างอะใช้ขันขันนี่ขันของเล่นลูกขันอะไรบ้าง บางทีน็อตก็คมมันก็กัดหกเหลี่ยมไปนะ นั่นแหละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ อยู่เป็นเพื่อนกันช่วยกันทำแกะพร้อมๆกันก็ได้เนี่ยผมก็แกะกันมีตัดต่อไหมนะ ไหม มีตัดต่อมั่งเนี่ย นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะเห็นไหมผมก็ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยสามชายนะวางไว้ข้างบนนี้นะเดี๋ยวปรับขึ้นข้างบนก่อนปึ๊บเอากล้องขึ้นบนหน่อยนิดนึงอ่า นะไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกวันนี้ไม่สบาย รถชน ฟาดกระเสาเพราะให้คำปรึกษาใครก็ไม่รู้ เสร็จแล้วขอบคุณครับไปเลยนะ มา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 นี่เนี่ยสามชายพาดข้างบนอย่างนี้เหมือนเดิมนะ ให้มันอยู่ในอันนี้อยู่ในร่องนี้นะเราก็เราก็เสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปปึ๊บ นะครับ จากนั้นนะครับอ่า ค่อยๆค่อยๆดันมันเข้าไปนะครับ ปึ๊บเอา หลังอ่อนใส่เข้าไป นะครับ
สวัสดีปีใหม
ครับเดี๋ยว่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่อุทมเดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อน โอเคมาต่อกันนะครับหลังจากอ่าเมื่อสักครู่ปุ๊บถึงไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้มีพี่มาหานิดหน่อยนะมาดูกันต่อนะครับงานวันนี้นี่ใส่หลังอ่อนเข้าไปปุ๊บมันยังเข้าไม่ได้ใช่ไหมเอาตัวนี้ดันให้มือดันตัวนี้เข้าไปปุ๊บจากนั้นนะครับใช้จับนี้มาแล้วก็หยิบหมุดขึ้นมาหมุดขึ้นมานี่นะครับหมุดขึ้นมา จากนั้นใส่หมุดเข้าไปครับค่อยๆดันนิดนึงอึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวนะ นิดนึงนะครับโอ้ เดี๋ยวเล็งให้ตรงช่องนิดนึง ออกแรงนิดนึงนะครับบังเอิญมือผมไม่ค่อยแข็งแรงนิดหน่อย นะครับอึ๊บอ่ะเข้าละปึ๊บเห็นไหมดันตึ๊บอ่ะดันหมุนเข้าไปจากนั้นนะครับอ่าจุดนี้ก็เอาเจ้าตัวเซฟใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับเนี่ย มันต้องขึ้นอย่างนี้นะขึ้นขึ้นปุ๊บใช้หกเหลี่ยมตัวหนึ่งเล็กๆนะครับดันดันเจ้าหมุดตัวนี้เข้าไปก่อนนะกดปึ๊บอ่ะโอเคไหม เห็นไหมปึ๊บเข้าเซฟได้จากนั้นนะครับเราก็ประกอบชุดท่อนบนท่อนล่างเมื่อกี้เมื่อกี้ถอดถอดตัวตัวนี้โชว์พี่คนนิดนึง <laughs> เมื่อกี้มาคุย เอาเอิญพี่เป็นเพื่อนบ้านก็มาอ่าสวัสดีปีใหม่มาคุยกันโอเคนะปึ๊บนะครับจากนั้นนะครับจำได้ไหม บากหลังนะเราใช้บากหลังไม่ใช่บากหน้านะบากหลังปึ๊บใส่ คันแขวนสไลด์นะครับเข้าไปปึ๊บนะครับ อ่ะมาทายกันดีกว่าว่าได้หรือเปล่านะครับ ลั่นทิ้งก่อนใส่แมกกาซีนเข้าไปปึ๊บ โอเคดันปึ๊บอ่ะสไลด์แขวนลูกหมดสไลด์แขวนปึ๊บยิง เรียบร้อยนะ โอเคไหมเมินแก๊สหมดโอเคไหมครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะที่เจอปัญหานี้ ส่วนใหญ่นะจะเจอเพราะว่าไอ้สปริงเจ้าตัวเมื่อกี้หลุดโอเคนะครับสวัสดีครับ แอปแอป